ยนท่านคณะกรรมการที่เคารพ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผม นายอาซีอารันหวังมิน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนมัธยมบ้านบางกะปิ สำนักงานเขตบางกะปิ สังกัดสำนักการศึกษา กรุงเทพมหานคร วันนี้กระผมจะขอออกมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่อง โลกทัศน์แห่งความย้อนแย้ง ท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ท่านเคยได้ยินชื่อของดินแดนภารตะกันไหมครับ ดินแดนประวัติศาสตร์ที่น่าหลงไหล แหล่งกำเนิดของวัฒนธรรมและความเชื่ออันศักดิ์สิทธิ์ ศาสนาได้มีจุดกำเนิดณที่แห่งนี้ศรัทธาและความเชื่อได้ตีแผ่ไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาซิกข์ครับ ดินแดนภารตะ หรือที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีในชื่อของอินเดีย หรือสาธารณรัฐอินเดียในปัจจุบัน ประเทศอินเดียนับเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญในการนับถือศาสนาเป็นอย่างมาก มีจุดกำเนิดอันเป็นแหล่งรวมความเชื่อและความศรัทธามาอย่างยาวนาน เชื่อมโยงผ่านความคิด ความรู้สึก ให้เกิดเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ จนนำไปสู่ค่านิยมในการปฏิบัติ ในอดีต สังคมอินเดียได้มีการถูกจับตามองว่ามีการล่วงละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เนื่องจากอินเดียมีการแบ่งประเภทมนุษย์ตามฐานวรรณะ เพื่อให้ง่ายต่อการปกครอง และเป็นการสร้างสันติภาพให้กับประเทศ รวมถึงยังเป็นการสร้างความเหมาะสมให้กับสังคมอีกด้วย ด้วยการแบ่งประเภทของมนุษย์ตามฐานวรรณะทั้งหมด 5 วรรณะประกอบด้วย พราหมณ์ กษัตริย์ แพทย์ ศูทร และจันทาน โดยมีจันทานเป็นวรรณะที่ต่ำต้อยที่สุด และมีกฎเหล็กว่าผู้ที่กำเนิดในวรรณะสูง สามารถสมรสกับผู้ที่กำเนิดในวรรณะสูงได้เท่านั้นมิให้มีการสมรสข้ามวรรณะโดยเด็ดขาด จึงถือได้ว่าแบบฉบับศรัทธาเรื่องความเชื่อของวรรณะเป็นธรรมเนียมนิยมที่ถูกจัดเรียงเอาไว้ตั้งแต่แรก ซึ่งเป็นตัวกลางในการตัดสินความถูกต้องและความเหมาะสมของทุกสิ่งอย่าง ท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ยังคงมีอีกหนึ่งวรรณะที่ไม่ได้ถูกนับรวมอยู่ใน 5 วรรณะนี้ และได้ถูกกำหนดให้มีศักดิ์ต่ำกว่าจันทาน นั่นคือฮิจรา หรือที่เรียกกันทั่วไปว่า กระเทย บุคคลข้ามเพศ เพศที่ 3 หรือเพศทางเลือก ฮิจราไม่ได้ถูกนับรวมอยู่ใน 5 วรรณะ แต่สังคมอินเดียกำหนดว่าฮิจราคือมนุษย์ที่มีวรรณะต่ำต้อยที่สุด และไม่ได้รับการยอมรับจากสังคม ให้ใช้ชีวิตอย่างปกติสุข เหมือนวรรณะอื่นทั่วไป ฮิจราถือเป็นมนุษย์ที่กำเนิดมาแล้วถูกตัดสินว่าให้มีวรรณะต่ำต้อยที่สุด รวมไปถึงยังไม่ได้รับการยอมรับ และโดนตัดสินอีกว่ามีความพิการทางจิตใจ พอพวกเขามีเพศสภาพเป็นชาย มีใจเป็นหญิง รักในความเป็นกุลสตรี แต่งกายเลียนแบบผู้หญิง รวมทั้งยังมีกิริยาท่าทางเหมือนผู้หญิงอีกด้วย พฤติกรรมเช่นนี้ทำให้สังคมอินเดียเกิดความรังเกียจและเลือกที่จะไม่เกี่ยวข้องด้วย โดยส่วนใหญ่แล้วฮิจราจะอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มชุมชน หรืออยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ เนื่องจากพวกเขาถูกสังคมปิดโอกาสในการประกอบอาชีพทำให้เลือกเส้นทางในการประกอบอาชีพได้เพียง2ทาง ซึ่งเป็นอาชีพที่ผิดกฎหมาย ทางแรกคือการประกอบอาชีพขายบริการ และการประกอบอาชีพขอทาน แต่ท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ยังคงมีฮิจราบางส่วนที่เลือกเดินในทางที่ถูกต้องไม่ผิดกฎหมาย นั่นคืออาชีพที่ใช้ความเชื่อเป็นตัวกลางของความศรัทธา ท่ามกลางความคิดที่ยังมีความขัดแย้งอยู่ อินเดียยังมีความเชื่อที่ย้อนแย้งจากเดิมว่าฮิจราเป็นบุคคลที่มีปากศักดิ์สิทธิ์สามารถกล่าวให้พรหรือสาปแช่งผู้ใดก็ได้ โดยคำกล่าวนั้นจะเป็นจริงเสมอ ตามตำนานเรื่องรามเกียรติ์หรือรามายณะตอนที่1ในฉบับของอินเดียใต้เล่าว่า ครั้งที่พระรามถูกเนรเทศออกจากเมือง มีกลุ่มคนออกมาส่งพระรามจนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปถึง14 ปี พระรามได้กลับมาและถามกลุ่มคนเหล่านั้นว่าทำไมไม่กลับเข้าเมืองไป กลุ่มคนเหล่านั้นตอบกลับมาว่าพอพวกเขาไม่ใช่ทั้งชายและไม่ใช่ทั้งหญิง จึงไม่กล้าที่จะเข้าไปในเมือง ดังเหตุการณ์นี้พระรามจึงอวยพรให้พวกเขามีปากที่ศักดิ์สิทธิ์สามารถกล่าวสาปแช่งหรือให้พรผู้ใดก็ได้ โดยอาชีพที่กระผมกล่าวมาคือ อาชีพกล่าวพิธีรับขวัญทารก หรือรับขวัญเด็กที่เพิ่งกำเนิดใหม่ โดยฮิจราจะใช้ปากอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาในการกล่าวรับขวัญทารกที่เพิ่งกำเนิดใหม่ ให้มีพร ให้มีโชคมีลาภ และฮิจรายังมีความนับถือในพระแม่พหุชระ หรือพระแม่มาตากี อีกหนึ่งปางของพระแม่ปราวตี ซึ่งเป็นเทพที่ชาวฮิจราให้ความบูชาและเคารพ จนได้รับสมญานามว่าเป็นเทพแห่งเพศที่3ท่านคณะกรรมการครับ เหตุการณ์เช่นนี้ทำให้ในปัจจุบันสังคมอินเดียยังมีความย้อนแย้งกัน ย้อนแย้งในความเชื่อ ย้อนแย้งในความคิด ย้อนแย้งในความศรัทธา รวมทั้งยังย้อนแย้งเกี่ยวกับการที่ไม่ยอมรับบุคคลที่เป็นเพศที่3 ท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ จากที่กระผมได้กล่าวไปข้างต้น สะท้อนให้เห็นว่าสภาวะการในปัจจุบันโลกของเรามีการเปิดกว้างมากขึ้น และมีการยอมรับบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ รวมทั้งยังมีการปรับเปลี่ยนทัศนคติให้แปรผันไปจากเดิม แต่ทว่าก็ยังคงมีกลุ่มคนบางส่วน ที่ถูกสิ่งแวดล้อมในชีวิตประจำวัน แปรผันไปหรือแปรเปลี่ยนไปตามความเชื่อและความศรัทธาของสิ่งแวดล้อมนั้นๆทำให้เพศที่3ไม่ได้รับการยอมรับอย่างถูกต้องและสมควร มนุษย์คนหนึ่งเกิดมาย่อมมีสิทธิและเสรีภาพในการเลือกใช้ชีวิต ซึ่งอยู่ภายใต้ขอบเขตของความถูกต้อง และอยู่ภายใต้ความถูกต้องของกฎหมาย ซึ่งกล่าวได้คือ พวกเขานั้นจะกระทำอะไรก็ได้ หากเพียงแต่พวกเขาไม่ได้เกิดมาพร้อมสมบูรณ์ตามความต้องการ หรือความเชื่อของสังคม ก็ไม่ได้สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับผู้ใด จึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่า พวกเขาเหล่านี้สมควรได้รับสิทธิและเสรีภาพในการเลือกใช้ชีวิต สิทธิในการแต่งกายตามเพศสภาพ สิทธิในการเลือกเพศวิถี สิทธิในการเข้ารับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ สิทธิในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมกัน และที่สำคัญคือสิทธิในการมองเห็นคุณค่าของตนเอง ท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เพศที่ 3 หรือเพศทางเลือกในปัจจุบันพบเห็นได้มากมายหลายประเภท แต่ทว่าจะเป็นเพศใดอย่างไรนั้น ก็ควรมีอิสระในการตัดสินใจ มีอิสระในการเลือกคิด และมีอิสระในการปฏิเสธ ภายใต้การยอมรับของสังคม บริบททางเพศที่บ่งชี้ถึงรสนิยมส่วนบุคคลนั้น แตกต่างกันออกอย่างหลากหลายและมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชายที่แต่งกายเป็นหญิง หรือหญิงที่เลียนแบบพฤติกรรมชาย ความปรารถนาเกิดขึ้นต่อภายใต้จิตสำนึกของจิตใจ ไม่สามารถบังคับ ไม่มีการข่มเหง และไม่มีการบีบบังคับ ท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ พวกเรานั้นไม่ควรก้าวล่วงความคิดและการกำหนดแบบแผนแนวทางชีวิตของผู้ใด การมอบโอกาสให้กับเพศทางเลือกหรือว่าเพศที่ 3 ในการให้พวกเขาได้แสดงความสามารถที่ตนเองมี เพื่อเป็นการเปล่งประกายและฉายแสงตามความสามารถของตนเองนั้น ถือเป็นเรื่องที่ดี กระผมในฐานะเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งอยากจะบอกทุกท่านว่าพวกเราควรเล็งเห็นในความย้อนแย้ง และควรยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น การเปิดใจกว้างต่อการมองเห็นในการเปลี่ยนแปลงของกายภาพ ความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์ในสังคมนั้น จึงสมควรเกิดขึ้นเป็นอย่างยิ่ง กระผม ในฐานะเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งเพียงอยากจะเป็นกระบอกเสียงให้ทุกท่านได้ทราบว่า พวกเรานั้นควรปรับเปลี่ยนความคิด ควรปรับเปลี่ยนทัศนคติ และยอมรับแง่มุมโลกแห่งความเป็นจริง ควรเคารพในศักดิ์ศรีของมนุษย์ซึ่งกันและกัน การละเมิดศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ไม่ควรเกิดขึ้น เพียงเท่านี้กระผมเชื่อว่าการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์จะหมดไปในสังคมไทยและสังคมโลกอย่างสิ้นเชิง ท่านคณะกรรมการครับ ความเห็นอกเห็นใจ ความเมตตาเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญในการประคับประคองสังคมให้พวกเราอยู่ร่วมกันได้ ดังบทประพันธ์ในเรื่องเวนิสวานิชของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ความว่า อันความกรุณาปานีจะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัย สู่แดนดิน กล่าวคือในเรื่องความเห็นอกเห็นใจ ความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองนั้น ไม่มีใครสามารถบีบบังคับตัวท่านได้ นอกจากตัวของท่านเอง ที่จะเล็งเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของโลก และไม่ละเมิดต่อศักดิ์ศรีของมนุษย์ด้วยการเอง สุดท้ายนี้ครับ ไม่ว่าจะฮิจราหรือผู้ใดก็ตาม ก็มิควรถูกล่วงละเมิดในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ เพราะมวลมนุษย์ล้วนเกิดมาด้วยความสวยงาม และมีคุณค่าในแบบของตนเอง สวัสดีครับ